สวัสดีครับ อาจารย์ศิริศักดิ์ ชีช้าง คณบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยครับ วันนี้ ทั่วโลกเองก็ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จึงได้กำหนดเป็นวัน ป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกขึ้นนะครับ โรคนี้มีความรุนแรง แสดงการช้าและมาอยู่ในสัตว์ที่ใกล้ชิดกับคน เป็นความท้าทายอย่างยิ่งของการควบคุมป้องกัน โรคนะครับ จะเห็นได้ว่าการที่เราจะร่วมมือกันกำจัด โรคนี้ให้หมดไป จำเป็นต้อง อาศัยความ ร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งเจ้าของสัตว์ สัตวแพทย์หรือบุคลากรทางด้านสาธารณสุขนะครับ ทั้งหน่วยงานของ รัฐหรือเอกชน ปัจจุบันก็ถือว่าปัญหานี้บรรเทาเบาบางลงด้วยความร่วมมือจาก หลายภาคส่วน แต่หากจะ ทำให้โรคนี้หมดไปจริงๆ ก็คงต้องเป็นความท้าทายที่สำคัญของ ทุกภาคส่วนที่จะต้องร่วมมือกันต่อไป นะครับ ก็คิดว่าสิ่งนี้ เป็นความ สำเร็จร่วมกัน ถ้าเกิดว่าทุกคนได้ร่วมกันทำให้บรรลุเป้าหมายได้นะครับ ก็ในฐานะ ของสถานศึกษา ก็มีหน้าที่ในเรื่องของการให้ความรู้ และก็ สร้างบุคลากรที่มาทำงานในการควบคุมป้องกันโรค และก็มีภารกิจในเรื่องของการ บริการวิชาการวิจัยนะครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่จะต้องร่วมมือกัน ต่อไป ครับ ขอบคุณครับ